เพราะผมจะประหยัดหน่อยน้องหนูไม่ต้องแยกนะ
สวัสดีครับผม วันนี้ก็มากับพ่อนะครับ ผมแล้วก็ ขับมาพ่อก็เดินดูมาเรื่อยนะครับ เจอผึ้งริมคลองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลงไปดู เดินมาฟุกๆ
มีดนะ น้องๆอันนี้หุ้มหญ้าสดก็ได้ไม่หุ้มก็ได้
โอ้โหไม่เล็กนะเนี่ย กำลังดีนะครับผมเดี๋ยวให้ดู
หุ้มก็ดี
แค่นี้นะ แล้วถือแอลกอฮอล์มาทำไมเนี่ย
ดูนะน้องๆผึ้งอยู่ข้างหน้าผม จุดเขาก่อนเอาควันนำทางนะครับ เวลาเรา จะเข้าผึ้งนะครับผม เห็นไหมมันจะเกิดควันนะครับผม เนี่ย
เลยควันลมมาทางเรานี่
ก็เป่าใส่ครับผม หลังแรกผมไปซะแล้ว
ดีมาเจอหลังนี้
สงสัยได้ปล่อยไว้อีกนะครับจะขอใช้ร่างไปกินแล้วกัน
ปล่อยไว้ก็ต้องมาลุ้นอีกว่าอยู่หรือเปล่า
ก็ช่างมันนะครับผม
ถือว่าเราปล่อยไว้แล้วแล้วกันนะครับ ตัวเนี้ย
สวนควันไม่โดน
ใส่โม่งเลยครับจังหวะเนี้ย
ฝั่งโน้นควันไม่โดน
คนอยู่ข้างหน้าก็จะโดนสวนเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ขออนุญาตรีบไปรีบเอานะครับเพราะว่าผึ้ง มันต่อยนะครับ โอ้โหถึงโอ้ยมีด หัวหน้าพอมีนะครับเกสรพอได้
เดี๋ยวผมจะตัดเฉพาะหัวน้ำกับเกสรนะครับผม หลังเนี่ยเอาไปหน่อยนึงตรงกลางปล่อยไว้อยู่ครับผมน้องๆทำนี้ก็ได้รู้เบาๆ มากับเจ้ามิวนะครับ ขอหน่อยเด้ออย่าว่ากันนะครับ อ้วนสูงใจตัว ใส่โม่งนะครับ250 บาทรวมส่งนะครับน้องๆถ้าใครต้องการนะครับมันการพึ่งได้นะครับผม ไปติดต่อที่เพจหญิงพลอยได้เลยนะครับ ตัดผึ้ง ตัดเกสรก่อน มีน้องๆบางคนหรือบางท่านเลยล่ะหลายๆท่านเลยล่ะมือใหม่ๆนะครับ ตัดรวบหมดเลย เราต้องตัดเกสรออกก่อนนะมันปนกับน้ำมันจะทำให้น้ำผึ้งเนี่ยจากสีเหลืองใสมันจะกลายเป็นขุ่นเป็นสีต่างๆนะครับเพราะตัวนี้เป็นต้นเหตุนะครับผม และเวลากองขึ้นเนี่ยมันจะเป็นคอขวดเยอะนะครับ ต้องตัดออกส่วนมากหลายๆท่านแล้วทำสะอาดนะครับผมคือถามว่ากินได้ไหมกินได้นะครับผม แต่ เราทำแบบให้มันสะอาดไม่มีคอขวดนะ มันจะน่าดูน่ากินกว่าประมาณนั้น นะครับ เนี่ยมีประโยชน์หลายท่านเลยถามผมมีหลายท่านถามนะครับ อาหารเสริมอย่างดีนะครับผมหนูใส่เกสร เนี่ยผมไม่เอาแล้วช่วงเนี้ย เนี่ยครับ ปล่อยไว้อยู่น้องๆ แต่หัวน้ำเนี่ยผมต้องขอนะครับผมเนี่ย ไปรูปมันใครบอกไม่ต่อยฮะ <laughs> เฮ้ยไม่เป็นไร ถุง เฮ้ยถุงเล็กนะ ไฟอยู่ไหนอะ ไหนอะ รอจะมีไม่ได้ถ้าลงมันต่อยคือสัญญาณนะครับ ที่มันจะต่อยเรานะครับผม เนี่ยแค่นี้นะครับผม แต่ครบอยู่ที่มิวนะครับ
ครับ
คลิปรังที่ผมไปถ่ายเมื่อกี้ยังอยู่นะครับก้อนหัวน้ำนะครับยังไม่ได้ขายไหนนะครับผมแต่มันไม่พอส่ง ไม่พอขายแล้วก็ปล่อยมันไว้ก่อน ถ้ามันพอถึงจะบอกนะครับผมว่าโอเคผมพอส่งแล้วอะไรเงี้ยหนูขึ้นไป ขึ้นไปเลย โอ้โหอ้วนทำเฟะหมดอ่ะหนู ไฟลูกน้องไอ้น้องๆต้องดูให้ดีนะครับผมไฟเนี่ยต้องดับให้สนิทนะครับ ดับให้หมดเลยนะครับผมก่อนออกนะครับผม เพราะว่ามันอันตรายครับนู่นนู่นนู่นตรงนู้น มิวมึนแล้วความกลัว
มีควันเลยนะ
ไฟแช็กที่หล่นหนูเก็บยัง
อยู่นี่รถหนู
อันนี้ปล่อยไว้นะครับเพื่อนๆน้องๆทำได้นะครับผมอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าผึ้งจะไม่อยู่นะครับผม คือมันมีตัวอ่อนที่ผมตัดเหลือข้างล่างแล้วก็ตรงกลางนั่นเต็มๆเลยนะครับผม อย่างเงี้ยอีก25วันนะครับหรือว่า เข้าๆกลางๆมีนานะครับผมเรามาดูใหม่กันอีกทีหนึ่งนะครับผม ถ้าไม่มีใครซัดไปอย่างหลังเมื่อกี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านอย่าลืมกดตามเพจ พี่มิวเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
ครับออกมาจากจุดเมื่อกี้แล้วนะครับ นี่เอาตัวอ่อนมาเท่านี้นะครับที่เหลือเราก็ปล่อยทิ้งไว้ตามคลิปเลยนะครับไม่ได้เอามาจริงๆนะครับ ตัวอ่อนขออนุญาตวางเพราะมีถุงแล้วนะครับ นี่น้ำครับผมพอได้นะครับ ปิดตานิดนึงเนี่ย เกสรได้แค่นี้นะครับรังหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวไปหาต่อถ้าเจออีกก็ เดี๋ยวรู้กันนะครับ เรามาดูผึ้งที่เราปาดทิ้งไว้นะครับ ก็ไม่อยู่แล้วครับผมโดน เกลี้ยงเลยนะครับ เหลือชายขาวไว้หน่อยนึง นี่นะครับ หายหมดเลย นี่ก็รอย พบนะครับไหม้หน่อย เสียดายนะครับผม ก็กะจะมาปาดให้ดูมันทำหรือเปล่า ก็ไม่เหลือเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปหาดูผึ้งดูมิ้มต่อถ้าเจอนะครับผม ครับนี่นะครับครบที่เขาใช้ทำกันนะครับ2 อันเลย
อันนี้ครบชาวบ้านสงสัยเจ้าของไร่แถวเนี้ยนะครับ
ใหญ่มาก
เขามาขุดมันกันน้องมิวเนาะ
ใช่
ข้างล่างยังมีอีกนะลูก
ข้างล่างมีอีก นี่ครับที่เราปล่อยไว้นะครับมันกำลังจะทำรังต่อนะครับ แต่น่าเสียดายไม่อยู่ซะแล้วนะครับ ในแค่นี้กลับบ้านนะครับ เอาไปทำอะไรนะเอาไป
เดี๋ยวไปทำขี้ผึ้งนะครับเนี่ยน้องๆไอเศษเนี้ยทำขี้ผึ้งได้นะครับแต่ล้างๆเนี่ยไม่ได้นะครับ
งั้นจะดำ
อย่างนี้อย่างนั้นมันจะอมขี้ผึ้งเราอย่างเงี้ยใช้ได้ นะครับมันจะเป็นขี้ผึ้งขาวเลย พวกซัดไปแล้วมิวโอเคเนาะเดี๋ยวไปหาที่อื่นเนาะ
นะครับผม นะครับก็เลยมาดูมิ้มด้วยนะครับจากที่ดูผึ้งเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าแต่รอยเดินก็เฟะนะครับ เขาพูดกันยังไงนะ ยังอยู่นะครับ
อยู่ครับ จนได้นางพญาไปหกหลอดแล้วนะครับ ได้นางพยงพญาไปแล้วนะครับ
แต่มันจะไปแล้วป่ะเนี่ย
วันนั้นมีตัวอ่อนเนาะ
ตัวเริ่ม
อันนี้รอนางพญาหนูเห็นหลอดข้างล่างป่ะ
จางๆหลอดใหญ่ๆข้างล่างนะครับ6 หลอดเนาะ
6 หลอด เดี๋ยวก็ย้ายเพราะว่าอาหารมันน้อยแล้วเดี๋ยวมันก็อพยพไปนะครับผม อันนี้คือมันกินไม่ได้ผมก็จะผูกไว้อย่างเงี้ยนะครับ
มัน
มิม เสียดายผึ้งอย่างเดียว <laughs> ไปหากันต่อ
ผึ้งไม่เยอะซะละ นะครับผม